ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ตีสโนไวท์ต้องตีตอนนี้แหละ
อ่ะ
สวัสดีครับ เจอแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวอีกเช่นเคย และก็ต้องเป็นข่าวของ Snow White แน่นอนอยู่แล้ว อาทิตย์นี้ไม่มีทางหลีกพ้น
ใช่
ใครเริ่มเบื่อแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ มันร้อนแรงจริงๆ
จะจบเดือนอะบอกเลย
เออ มันมาอีกนานแน่นอน อ่ะ วันนี้จะเป็นข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Snow White Rating ออกมาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อ่า ยังไม่พอ รายได้เปิดตัวประสบความสำเร็จปังปุริเย่แค่ไหน
อืม
อ่า แล้วก็อาจจะมีเมาส์อีกนิดนึงนะ ถึงว่ากัปตันอเมริกาสี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเลย
อ่ะ
วันนี้ก็จะประมาณนี้ อ่า ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ขอบอกกันเลยว่าเราไม่ได้มีอะไรในใจส่วนตัวน้องเรเชลนะ
อ่ะ
น้องเรเชลน่ารักมาก
อืม
แค่แกปากเสียไปนิดนึง แต่ที่เล่นเนี่ยคือแซวล้วนๆ
เออ
มาเข้าข่าวกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ทุนสร้าง
แต่หลายเจ้าก็ตีเขาบอกว่าอย่างวาเลนตินเนี่ยเขาบอกว่ามากกว่าสองร้อยห้าสิบล้าน
อ่ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้าน ซึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ
อืม
บางเจ้าก็ที่เห็นมาก็สองร้อยสี่สิบ บางอันเห็นถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เลยก็มี แต่เราขอตีเป็นกลาง
อืม อ่ะ
อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ก่อนแล้วกัน
อ่ะ เล่นค่ากลางแล้วกัน
เล่นค่ากลางแล้วกัน การโดนด่าเยอะ จุดคุ้มทุนตีออกมาแล้วก็ต้องอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าถือว่าเป็นน้องเรเชลนะ
อืม
ให้เกียรติตีต่ำๆไปแล้วกัน
อืม ลดให้
ลดให้เหลือสัก หกร้อย
อ่ะ
นะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเปิดตัวขอคะแนนก่อนได้ไหมคุณต้น
อ่าได้
เพราะคะแนนมันจะต้องเกี่ยวกับเปิดตัวแน่นอนว่าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ทำไมเปิดตัวได้เท่านี้วะ
อืม
อ่ะ ลองสิ
อ่ะ อันนี้คะแนนผมเอามาให้สามเจ้าเลยแล้วกันจะได้เปรียบเทียบกันไปเลยมี Rotten Tomato Metacritic แล้วก็ ไอ เอ็ม ดี บี
อ่ะ
เอาที่ Rotten Tomato ก่อนแล้วกัน Rotten Tomato เนี่ยคะแนนฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคนดูเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ขอบอกตรงๆนะเว้ย กูคิดว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากเกินไป
อืม
สำหรับ Snow White เนี่ย
อ่ะ
คือหลายๆเรื่องที่พี่เห็นมาเนี่ยรู้สึกว่าหนังมันสมบูรณ์ดีกว่านี้
อืม
แม่งยังให้น้อยกว่านี้เลย
ใช่
Snow White ถือว่าให้เยอะนะเราพี่ถือว่าให้เยอะ
อืม อ่ะคราวนี้เรามาลองดูที่ลึกลงเข้าไปถ้าเราคลิกเข้าไปดูที่ไอคอนเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า Top Critic กับ Verified Audience ซึ่ง Top Critic เนี่ยคะแนนจากมันจะลดลงจากที่มันโชว์จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นส่วนฝั่ง Verified Audience ก็ยังเท่าเดิม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม
อ่า แต่จริงๆคือต้องบอกก่อนนะครับ อ่า คุณไม่ได้ดูอินเกิน วี สาม ละสิเลยไม่รู้
อ่ะ
Top Critic เนี่ยคือนักวิจารณ์ที่ทางเว็บเชื่อถือ
อืม
เป็นพิเศษจนระบุให้อยู่ว่าเป็นนักวิจารณ์ที่เขาคัดมา
อ่ะใช่เป็นตัวท็อป
อ่า อ่า ก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คะแนน
อืม
ส่วน All Critic เนี่ยก็คือนัก critic ธรรมดาที่เขามองว่า เออ ชาวบ้าน critic นะ มารับมาก่อน รับมาก่อน ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่า แล้วต่อไปคุณต้น
แต่แล้วถ้าเราคลิกไปดูอีกอันหนึ่งก็จะเป็น All Critic กับ All Audience เนี่ยฝั่ง All Critic ก็จะเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนที่มันโชว์ตอนแรก
อืม
แต่ฝั่งของ All Audience นี่หนักอาการหนักมากเพราะว่าจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกลายเป็นแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อ่ะ กลับมาอธิบายอีกเช่นเคย Verify Audience เนี่ยก็คือ การคนที่ไปดูมาแล้ว และเขา confirm หรือพูดง่ายๆ
อืม
น่าเชื่อถือ
อ่ะ
ว่าไปดูมาจริง ๆ นะ
อืม
อ่ะกูไปดูมาจริง ๆ นะ เขาก็จะจัดไว้ทาง Verify Audience
ใช่
แต่ฝั่ง All Audience ก็คือเป็นการคนอื่นเข้ามา พูดง่ายๆต้อง to be fair กับ Snow White นิดนึงว่าคนอื่นที่เข้ามา ใครก็ได้ดูไม่ดูไม่รู้แต่สามารถมาโหวตและมารีวิวได้
อืม อ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ to be fair กับเขานิดนึง
อืม
อันนี้คือฝั่ง All Audience นะ
ใช่ audience คะแนนมันก็เลยจะต่ำแบบโอ้โห
โอ้โห
ต่ำเตี้ยมาก
ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่า all audience เนี่ยคือขวัญใจมหาชนจะเป็นคนบอก
อืมใช่
ถ้าคนไหนมหาชนรัก all audience นี่ก็จะพุ่งกระฉูดนั่นเอง
อืมเราเห็นแบบจากคะแนนเนี่ยสี่เต็มห้าจากฝั่งเอ่อ Verify Audience ใช่ไหมแต่พอมาเป็นฝั่ง Audience เนี่ยเหลือแค่หนึ่งจุดเจ็ดเอง
แต่ก็ถ้าถ้าให้พี่ดูมาอย่างยาวนานนะ Rotten Tomato ก็จะมีเรื่องด้วยว่า Verify Audience เนี่ยก็จะเป็นฝั่งบวกซะเป็นส่วนใหญ่
อ่ะ
คะแนนจะค่อนข้างดี
อืม
เพราะแน่นอนอยู่แล้ว คนที่ชอบเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาโหวตให้
อ่ะ
ส่วนคนที่มันไม่ชอบอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะปล่อยเบอร์
ใช่ไม่เอาอะไรแล้ว
เออเออ Verify Audience ส่วนตรงกันข้ามกับ All Audience นะ
อืม
คนที่ไม่ชอบอ่ะ ส่วนใหญ่แม่งจะเข้ามาโหวตด้วย
เออแต่คนที่ชอบบางทีก็ไม่ได้โหวต
เออ เออ มันจะเป็นซะอย่างนั้น มันจะเป็นซะอย่างนั้น
อ่ะแล้วทีนี้มาดูของเจ้าต่อไปฮะอย่าง Metacritic Metacritic นี้คะแนนก็ออกมาแล้วของฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบคะแนนจากนักวิจารณ์สี่สิบเจ็ดเจ้า
ก็ครึ่งหนึ่ง
อืมแต่ฝั่งคนดู
ครึ่งหนึ่ง
user score เนี่ยก็คือเหลืออยู่แค่ หนึ่งจุดสอง เต็มสิบจากคนดูหกร้อยเก้าสิบสอง user
โห มันถล่มทลายเลยนี่ว่ะ
อ่าต่ำเตี้ยเลียดินอ่าที่ปั่นก็คือมันจะมีของไปดูฝั่งนักวิจารณ์จะมีเจ้าหนึ่งอ่ะให้คะแนน Snow White แบบโดดเด่นกว่าใครสูงกว่าใครเพื่อนเลยให้ทายว่าเจ้าอะไร
ไอ จี เอ็น นะ
อ่า ไอ จี เอ็น มีส่วนแต่ว่าไม่เท่าเจ้านี้เจ้านี้ให้เต็มเหลือเกิน
ใครวะ
The Hollywood Reporter
อ้าว พี่น้องบ้านพี่เมืองน้อง เขาสนิทกัน
เออ
ก็เวลาดิสนีย์จะให้ข่าวอะไรก็ได้เลยว่า Hollywood Reporter มานี่เร็ว
อืม
ก็อยู่แล้วก็บ้านพี่เมืองน้องกัน
ใช่
นี่ถ้าให้คะแนนน้อยเดี๋ยว
ขอให้
Hollywood Reporter รอบหน้าไม่ได้ข่าวนะ
อ่า
ต้องให้เยอะๆ เก้าสิบ
เก้าสิบเต็มร้อย
ขนาดนี้แล้วมึงไม่ให้ สองร้อย ไปเลยล่ะ ชิบหาย นี่ขนาด
เกรงใจเกรงใจ
นี่ขนาด ไอ จี เอ็น นี่ก็ลูกหม้อเหมือนกันนะ
ไอ จี เอ็น เหมือนให้แค่เจ็ดสิบเอง
ไอ จี เอ็น ยังลูกหม้อดันให้แค่เจ็ดสิบโอ้โห แย่จริง มึงให้น้อยไปนะ Hollywood Reporter รอบหน้ามึงไม่ได้ข่าวแล้ว
เออ
บอกให้รอบหน้าไม่ได้ข่าวแล้ว
ต้องต้องเต็มร้อยเลย
ต้องเต็มร้อย รอบหน้ามึงไม่ได้ข่าวแล้ว
อ่ะแล้วมาดูอีกเจ้าหนึ่งอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี ไอ เอ็ม ดี บี นี่ก็หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่าง Snow White เนี่ยได้คะแนนไปแค่ สองจุดหนึ่ง เต็มสิบ
โห ต่ำมากนะ
ต่ำมากซึ่งมีคนเอาไปเทียบกับหนังในตำนานหนึ่งเรื่องอย่าง
โคตรต่ำ
Dragon Ball Evolution ที่เป็นหนังแรกแอคชั่นเหมือนกัน
กูเจ็บ เจ็บกระดองใจไปด้วยกัน
แต่ Dragon Ball คะแนนมันสูงกว่าเพราะ Dragon Ball Evolution ได้คะแนนไปที่ สองจุดห้า
Dragon Ball Evolution หนุกกว่าเว้ย ถึงแม้ว่าความเป็น Dragon Ball แม่งจะประมาณลบเจ็ดไปแล้วเนี่ยความเป็น
อ่ะ
Dragon Ball เนี่ยแม่งลบเจ็ดไปแล้ว
เรียนพลังขึ้นเต่ามาจีบสาว
ใช้ดับไฟเท่สัสๆ
เออ แล้วหลายคนก็ทำมีมเทียบกันเต็มเลยว่ามันได้พ่ายแพ้ต่อหนัง live action ห่วยตลอดกาลอย่าง Dragon Ball Evolution ไปแล้ว
ยินดีด้วยเราได้เราล้มแชมป์เรียบร้อยต้องไปฟังเพลงล้มแชมป์แล้วนะ
อืมใช่
มาไปที่เรื่องทุนกันต่อเลยดีกว่า
อืม
หลังจากที่เราได้รู้คะแนนกันหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นเวลาในการเปิดเผยตัวเลขรายได้อาทิตย์แรกกันแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยต้องไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ครับผมอืมกลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ทิงเกอร์เบลนี่ว่า เจ้านายสบายตัวสุดๆไม่มีฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าเติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายโอ้โหเทลงชักโครกได้ด้วยผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade ต้องรัวกองครับตะตะตะ สามวันแรกรายได้เปิดตัวในอเมริกา
อืม
อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ แปดสิบเจ็ด ล้านทั่วโลก
อืม
นั่นเองครับผมไอ้เหี้ยรายได้เปิดตัวแม่งเขารายงานไว้ว่าคาดการไว้ที่ ห้าสิบ ล้าน
อืม
แต่ไม่ถึงเป้ากูงงเลยตอนกูตามข่าวจำได้ว่าที่พี่แซวตอนแรกมันบอกแปดสิบ
อ่ะ แปดสิบ
สักพัก เจ็ดสิบ มาใกล้ๆ หกสิบ ล่าสุดมึงบอก ห้าสิบ แล้วเหรอ
อืม
มึงจะลงไปถึงไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังผิดแล้วเนี่ย
ก็ยังผิดขนาดนี้แล้วก็ยังผิดแต่ถ้าถามว่าเปิดตัวสามวันแรก แปดสิบเจ็ด ล้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม
ก็ต้องบอกนะครับว่าเออห่างอยู่เพราะว่าอย่างเช่นเรื่องกัปตันอเมริกาสี่
อืม
ที่บอกว่าต้นทุนคือหนึ่งร้อยแปดสิบอะนะอันนี้ใครเชื่อก็แล้วแต่อ่าจุดคุ้มทุนมันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ถูกไหม
อืม
ตอนนี้หนังทำรายได้ไปที่ สี่ร้อย ล้านแล้วนะ
อ่ะ
ต้องตบมือให้เขาด้วยยินดีด้วย
ใช่อีกนิดนึงใกล้ละ
อีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิด ที่กูขอไว้ห้าร้อยคงไม่ฝันแล้ว ขอสี่ร้อยห้าสิบกูก็ไม่ฝันแล้วเช่นกันตอนนี้ขอสี่ร้อยยี่สิบห้านะไปแตะ
อ่ะ
จุดคุ้มทุนที่เขาบอกว่าใช่มันไปตีตัวเลขมายังไงวะกูก็ยังงงอยู่แต่นั่นแหละกลับมาเรื่องเดิม
อืม
กัปตันอเมริกาสี่นะครับเปิดตัวในอเมริกาไปที่แปดสิบแปดล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ซึ่งห่างกับ Snow White ถึงสี่สิบสี่ล้านนะเว้ย
อ่ะก็ประมาณสองเท่าอ่ะ
สองเท่าใช่แล้วเปิดตัวทั่วโลกไปก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งก็ประมาณนั้นสองเท่า
อืม
และกัปตันอเมริกาสี่ก็กำลังจะจบรอบฉายแล้วซึ่งน่าจะดูแล้วทรงๆแล้วน่าจะไปแตะประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าแบบพอดิบพอดี
อืม
พอดิบพอดีนั่นเองเออแล้วเราไปดูถึงเรื่องสถิติที่มันใกล้เคียงใกล้เคียงกันบ้างดีกว่าว่าหนังเรื่อง
รอดตายพอดี
Snow White เนี่ยมันจะออกทิศทางไหนได้บ้าง
อ่ะ
จะพลิกไปทางไหนได้บ้าง
อืม
มาอย่างตัวอย่างแรกเลย ดัมโบ
อ่ะเป็นของดิสนีย์เหมือนกัน
อ่าสีกันสีกัน
อืม
เปิดในประเทศสี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
เออก็ใกล้เคียงจะเปิดใกล้เคียง
ใกล้เคียง Snow White เปิด สี่สิบสี่ไง
อืม
และไปจบภายในประเทศอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่
อืม
แล้วจบตลอดการรอบฉายทั่วโลกนะ สามร้อยห้าสิบ ตีเป็นง่ายๆเลย ถ้าคิดว่าไปแบบดัมโบ
อืม
เรื่องนี้ก็จะจบประมาณ สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง
อ่ะ
หรือจะเอาแบบ sideway going down and deep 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 ไปเลย
อ่ะ
อย่าง The Marvels ที่เปิดในอเมริกานะ สี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อ่ะ
รู้ไหมไปจบในอเมริกาเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
แปดสิบสี่
โอ้โหครึ่ง
มึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย มึงไปโดนอะไรมาวะ
อืม
เชี่ยโหจัด และจบทั่วโลกไปเพียง สองร้อย ล้านเท่านั้น
อืม
อันนี้คือ worst case นะ
อ่ะ
สำหรับพี่อันนี้คือ worst case แต่ไม่ใช่ว่าแม่งจะไปกว่า worst ไม่ได้นะ อยู่ดีๆ หรือว่า Snow White จะมาทำลายคำสาปวะ
อ่ะ
แต่ก็พี่ไม่คิดว่าจะขนาดนั้น พี่ไม่คิดว่าจะขนาดนั้น พี่ว่าน่าจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง The Marvel กับ Dumbo นั่นแหละ
อืม
อ่ะ หรือว่าจะไปที่ดีขึ้นมาหน่อย เอาแบบ bright side บ้าง อย่าง Maleficent
อ่ะ
อันนี้คือภาคสองนะเปิดตัวอยู่ที่
อ่ะ
สามสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในประเทศ
อืมน้อยกว่าสโนไวท์อีก
น้อยกว่า Snow White ใช่ แต่จบภายในประเทศอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
พอๆกับดัมโบ
อ่ะ
แต่ด้วยพลังต่างประเทศ
อืม
ต้องยอมรับว่าหลังหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับ มีพลังต่างประเทศเยอะคือคนต่างชาติ เออเราเราพูดแล้วงง
ชอบ
คนที่ไม่ใช่อเมริกาดูเยอะ อย่างเรื่องนี้อีกก็เป็นเช่นกันอย่าง Maleficent ที่สุดท้ายแล้วไปจบที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
อืม
คนต่างชาติดูถึงกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้าน
อืม
มหาศาลนะ
ใช่ใช่
เออ พลังต่างประเทศนี่ช่วยได้เยอะ หรือว่าคราวนี้คุณต้น
อืม
เราไปทางที่แบบเพื่อนๆและแฟนๆ Snow White ใฝ่หากันบ้างดีกว่า
อืม
อย่างเรื่อง มูฟาซ่า
อ่ะใช่ที่ตอนแรกดูเหมือนเปิดมาจะไม่รอด
มูฟาซ่าเปิดตัวมาที่ สามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ต่ำมากๆ
ใช่
ต่ำกว่า Snow White อีก
อืม
แต่ มูฟาซ่าจบรายได้ภายในประเทศไปที่ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืม
มากกว่าเนี่ยทั้งหมดที่กล่าวมาเลย และปิดรายได้ทั่วโลกไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
อันนี้คือแบบขั้นสุดยอดแล้วนะ
ใช่
อันนี้คือขั้นสุดยอดแล้วหลายๆคนคิดว่า อืม ก็เป็นไปได้นี่หว่า Snow White เออ อยากจะบอกว่าผิดครับ คือต้องยอมรับว่ามูฟาซ่าเนี่ย ที่มันเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย มีด้วยปัจจัยหลักๆอยู่ สาม อย่าง
อืม
อย่างแรกก็คือมันฉายช่วงคริสต์มาส
อ่ะ
ช่วงคริสต์มาสเนี่ยต้องถือว่าเป็นการทำกำไรระยะยาวเสมอ
อืม
คือหนึ่งและมันจะได้ฮิตใหญ่ไปตอนคริสต์มาส อ่า ช่วงมันฉายประมาณวันที่ ยี่สิบอะนะ มันจะฉายฮิตใหญ่ไปเนื้อได้หนึ่งดอกแล้ว
อืม
และช่วงปีใหม่มันก็จะหายไปถูกไหม แต่ว่าอย่างที่คนตามวงการภาพยนตร์จะรู้กันว่าช่วงต้นปีอ่ะจะไม่ค่อยมีหนังอะไรใหม่เข้าเลย
อืม
จะไม่ได้มีหนังแบบ super omega blockbuster เขาจะมีหนังธรรมดาธรรมดาชิวๆเข้าตลอดช่วงปีใหม่
อ่ะ
และก็จะได้กินเต็มตรงนี้ไปเรื่อยๆ คุณรู้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยสามเดือนแล้วมูฟาซ่าแม่งยังฉายอยู่เลยต้น
อืม
มันยังฉายอยู่เลย
เออ
เมื่อวานยังฉายอยู่เลยเชี่ย
ได้ อยู่คงกระพันมาก
คงกระพันเออ แต่ก็นั่นแหละนี่คือข้อหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะก็คือฉายช่วงคริสต์มาสและได้กินเวลาฉายที่ยาวนาน
อืม อืม
อย่างสุดท้ายที่ชัดเจนก็คือต่างประเทศ
อืมชอบมันเยอะมาก
มูฟาซ่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่พลังต่างประเทศส่งไปถึงเพราะอย่างที่บอกว่าฉายจบไปในประเทศได้ไปเพียงสองร้อยห้าสิบ
อืม
แต่มูฟาซ่าตอนนี้รายได้ทั่วโลกอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบหก หมายความว่าต่างประเทศช่วยไปถึงสี่ร้อยห้าสิบล้าน
อืม
ไม่ธรรมดานะเพราะปกติแล้วเท่าที่เช็คมาส่วนใหญ่แล้วอเมริกา โดยเฉลี่ยเลยนะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่แถวๆนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยห่างกันมากแต่อันนี้รู้สึกจะอยู่ที่สามสิบห้าต่อหกสิบห้าเลยด้วยซ้ำ ถือว่ามูฟาซ่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ต่างประเทศช่วยไว้อย่างมาก
อืม
เป็นแบบเดียวกับมาลีฟิเซนต์เลย
อ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมองว่า Snow White นี้ยังสามารถประสบความสำเร็จได้นะ ก็ต้องลุ้นต่างประเทศ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะตอนนี้มันคู่คี่กันมากเลยของ Snow White อ่ะเพราะว่าของ
อืม
Snow White ในประเทศมาทำได้สี่สิบสามใช่ไหมแต่ต่างก็คือต่างประเทศก็คือ worldwide มาทำได้แค่สี่สิบสี่
ไม่ห่างกันเท่าไหร่ขี่กันคือยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต่างประเทศจะต้อง
ขี่กันใช่
success แต่ถ้าจะพูดแบบนั้นเราก็สงสาร Snow White อยู่นิดนึงนะ
อืม
คือพอดูจากรายได้แล้ว Snow White อย่างไทยเงี้ย แม่งเข้ามาเจอซองแดงด้วย
ใช่
นาจาอีก
อืม
โอ้นาจาก็บอกว่าดีมากทั้งซองแดงเขาก็บอกว่าดี
ใช่
พี่บอกเลยในไทยนี่แข่งยาก ส่วนในต่างประเทศนี่ก็ยังพอได้นะ
อืม
อ่าแต่ว่าพอดูจากรายได้ของกัปตันอเมริกาสี่แล้ว
อืม
คือปกติแล้วเขาจะตกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแบบ
อ่ะ
สบายๆลงมาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทั้งๆที่ Snow White เพิ่งเข้า
อืม
มึงคิดว่าทำไม
<laughs>
คนมันไม่ไปดู Snow White ยังไงล่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย
อื ม ใช่ อันนี้ก็ลองดูรายได้ในไทยไหม
อ่ะ
อ๋อรายได้ในไทยอย่างนี้อย่าง Snow White เงี้ยได้ฉายมาสี่วันแล้วก็ได้รายได้ประมาณสิบห้าจุดหกล้าน
อือแล้วมันคือเยอะหรือมันคือน้อยวะ
ก็เรียกว่าน้อยนะเพราะว่าเทียบกับซองแดงซองแดงนี่เขาแต่ละยี่สิบล้านไปแล้ว
โอ้ซองแดงก็ชนะสบายถูกไหม
ใช่
ไม่ไม่ต้องไปเทียบกับทีหยดสองนะ
อ๋อหรือครับหรือเทียบกับกัปตันกัปตันนี่ได้ยี่สิบสามล้านในช่วง Opening Week สี่วันแรก
โอ้โหห่างเยอะนะ
ห่างเยอะ
ห่างหลักสิบล้านนะ
อืม
ก็เอาง่ายๆก็คือ Snow White ก็ แพ้กัปตันในทุกกรณี
อ่ะ
ซึ่งกัปตันก็คือขึ้นคอสี่ร้อย สี่ร้อยเพิ่งแตะสี่ร้อยล้านไปเองก็ตอนนี้กัปตันก็น่าจะตีได้แล้วว่าว่าน่าจะเจ๊งนะแต่ว่าถ้าใครมองว่าสี่ร้อยยี่สิบห้าคือการเท่าทุนตามที่เขาบอกพี่ว่าก็มีโอกาส น่าจะไปแตะได้อยู่
นะยังพอถึงอ่ะ
นะ น่าจะไปแตะได้อยู่แต่ว่าน่าไม่มีทางถึงสี่ร้อยห้าสิบอยู่แล้วแน่นอน
อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับวิเคราะห์ การหลักของ Snow White นะ
อ่ะ
ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยส่วนใครยังอยากฟังรีวิวเราทำรีวิวไว้ในช่องแล้วนะรีวิวแบบไม่ spoil และส่วนรีวิวใน
อืม
spoil ดูในไลฟ์นะครับ
อ่ะ
อ่าเราได้ลงไว้หมดแล้ว อ่ะคุณต้น
เราต้องขอขอบคุณทรายแมวเต้าหู้ทิงเกอร์เบลควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยมจับตัวมันก็เร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าสามารถเทลงชักโครกได้ไม่ทำให้ท่ออุดตันเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมมีให้เลือกด้วยกันถึงหกกลิ่นครับอ่าแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด เอส ไอ เอ็น เอส เอ็ม วี พี ใน Shopee เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ทรายแมวทิงเกอร์เบลกำลังจัดกิจกรรมแจก iPhone เพียงเพื่อนอัดคลิปรีวิวทรายแมวเพียงประมาณ ยี่สิบ วิขึ้นไป อัพลง TikTok อะนะ ก็มีโอกาสลุ้น iPhone สิบหก Pro Max ไปใช้กันแล้ว ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ